ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ DKR คืนถิ่นแมนยูชนะจุดโทษฟิออเรติน่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสแนปดราก้อนคัพก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลาปรีซีซั่นของแมนยูในยุคของลูเบนอโมริมถือว่าโดยรวมเป็นที่น่าพอใจสำหรับเกมสุดท้ายที่แมนยูชนะจุดโทษฟิออเรติน่า5-4 หลังจากที่เสมอกันในเวลา1-1 โดยที่ในเกมนี้ดาบิด เดเคอาอดีตนายด่านของปีศาจแดงได้คืนถิ่นเก่าและก่อนเกมแมนยูก็ได้ทำการเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเบนจามินเซโก้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับข่าวแรกของเช้าวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่อนาคตของลาสมุสฮอยลุนล่าสุดสื่อโหมแมนยูโอเคปล่อยฮอยลุนซบมิลานแบบสัญญายืมตัวสื่อเผยเหลือเพียงแค่ขั้นตอนดีลเท่านั้นดีลก็จะลุล่วงดูเหมือนว่าฮอยลุนจะต้องอำลาปีศาจแดงซะแล้วหลังจบเกมสแนปดราก้อนคัพทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโนได้ออกมารายงานทันทีนะครับว่าจากการที่ไม่ได้ลงเล่นของลาสมุสฮอยลุนก็ชัดเจนแล้วว่าตัวของฮอยลุนจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของลูเบนอโมริมในฤดูกาลหน้าหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจที่จะปล่อยยืมตัวฮอยลุนให้กับเอซีมิลานจากที่รายงานของหลายสื่อยืนยันตรงกันว่าในตอนนี้แมนยูบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับเอซีมิลานเกี่ยวกับสัญญายืมตัวของลาสมุสฮอยลุนเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่แมนยูสามารถปิดดีลคว้าตัวเบนจามินเซโก้เข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จดูเหมือนว่าอนาคตของฮอยลุนก็จะต้องย้ายออกจากแมนยูเช่นเดียวกันหลังจากที่ฮอยลุนทำไปได้เพียงแค่4ประตูเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดแม้ก่อนหน้านี้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กจะยืนยันชัดเจนนะครับว่าเขายังต้องการอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปและต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าสโมสรต้องการที่จะปล่อยฮอยลุนออกจากทีมก่อนที่ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงและล่าสุดตามรายงานจากสกายอิตาเลียระบุว่าแมนยูได้รับการติดต่อจากเอซีมิลานสำหรับการขอยืมตัวฮอยลุนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มีรายงานว่าแมนยูจะอนุมัติการปล่อยยืมตัวโดยมี3เงื่อนไขคือ1ต้องมีค่ายืมตัวซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่จำนวน6ล้านยูโรข้อ2ก็คือมิลานจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดของฮอยลุนและ3ก็คือต้องใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ด้วยนะครับขณะที่ออปชั่นในการซื้อตัวฮอยลุนอาจจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ35ล้านยูโรโดยในรายงานยังระบุเพิ่มเติมว่ายังมีข้อตกลงขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ทั้งสองทีมยังต้องหารือร่วมกันขณะที่รายงานจากกัสเซลตาเดลโลสปอร์ตระบุว่าตัวของฮอยลุนก็เปิดกว้างที่จะย้ายไปร่วมทีมมิลานเช่นเดียวกันสำหรับฮอยลุนก็ขอให้โชคดีกับสโมสรใหม่ส่วนตัวแอดมินก็เชียร์น้องมันมาตลอดนะครับแต่สุดท้ายเชียร์ไม่ขึ้นจริงๆฤดูกาลที่แล้วยิงได้แค่4ลูกเท่านั้นน่าจะสูญเสียความมั่นใจสุดๆ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแพงนักต้องขอผ่อนแมนยูใช้แผนเด็ดดีลคว้าตัวบาเลบาเติมกลางแต่ขอไบรตันผ่อนจ่าย5ปีล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการติดต่อไปหาไบรตันอีกครั้งในสัปดาห์นี้เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบามิดฟิลด์ตัวรับสายพลังงานเข้ามาร่วมทีมให้ทันก่อนที่ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงหลังจากในช่วงปีซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูมีปัญหากับแดนกลางอย่างเห็นได้ชัดซึ่งจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนหากปิดตลาดซัมเมอร์นี้และทีมไม่ได้กองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเพราะทีมจะไม่สามารถพึ่งพาคาเซมิโร่ที่โรยลาได้ทำให้ล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนยูเตรียมคิดทบทวนอย่างละเอียดในการหาวิธีซื้อแข้งเป้าหมายอย่างคาร์ลอสบาเลบาเข้ามาเสริมทีมที่ไบรตันวางค่าตัวนักเตะไว้สูงถึง104ล้านปอนด์โดยมีสโมสรลิวทีมเก่าของนักเตะรอรับส่วนแบ่ง 20% หากดีลนี้เกิดขึ้นขณะที่ทีมปีศาจแดงต้องขายนักเตะก่อนถึงจะสามารถเดินดีลได้อย่างเต็มตัวแต่ล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตได้รายงานว่าแมนยูได้ผุดไอเดียให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้จริงแบบไม่ต้องรอขายนักเตะแต่ต้องดูว่าไบรตันจะเล่นด้วยหรือไม่ก็คือแมนยูจะขอผ่อนจ่ายเงินจำนวน104ล้านปอนด์เป็นเวลา5ปีสำหรับการคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบาตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตโดยทีมปีศาจแดงก็รู้ดีว่าเป็นดีลที่ยากมากแต่พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำให้มันเกิดขึ้นและหากได้รับไฟเขียวจากไบรตันสำหรับการผ่อนยาวก็จะทำการยื่นข้อเสนอทันทีส่วนตัวนักเตะนั้นไม่ได้ปิดโอกาสย้ายร่วมทีมปีศาจแดงอยู่แล้วแต่ก็จะไม่สามารถบังคับหรือกดดันสโมสรเพื่อการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าสามารถผ่อนยาวได้ก็อาจจะจบดีลได้นะครับสำหรับคาร์ลอสบาเลบาเพราะดูแล้วกองกลางไม่น่าไหวนะครับยังไงก็ต้องเสริมถ้าจะหวังพึ่งคาเซมิโร่กับอูกาเต้ไม่น่าจะรอดอย่างแน่นอนสำหรับฤดูกาลหน้าตอนนี้ก็ถือว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยนะครับเพราะว่าโกใหม่ก็อยากได้กลางใหม่ก็ต้องเสริมตลาดนักเตะเหลือเวลาอีกประมาณ20วันจะปิดตัวลงก็มีโอกาสเหมือนกันที่แมนยูจะสามารถเดินหน้าปิดดีลนักเตะเป้าหมายหลักเข้ามาร่วมทีมได้แต่ตอนนี้ปัญหาหลักน่าจะอยู่ที่ขาออกเพราะว่าทีมยังไม่สามารถขายนักเตะได้แม้แต่รายเดียวมีเพียงแค่การปล่อยยืมตัวเท่านั้นนะครับและล่าสุดก็กำลังจะปล่อยยืมตัวรัสมุสฮอยลุนแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับคาร์ลอสบาเลบาในราคา104ล้านปอนด์ถ้าผ่อนยาวได้ควรที่จะทุ่มคว้าตัวมาร่วมทีมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเบนจามินเซโก้เตรียมสวมเสื้อหมายเลข 30 หลังดีอีโก้เลออนเปลี่ยนไปใช้เบอร์ 35 ล่าสุดดูเหมือนว่าเบนจามินเซโก้กองหน้าคนใหม่ของแมนยูสอได้สวมเสื้อหมายเลข 30 สมใจนะครับหลังมีรายงานว่าเลออนแบ็กซ้ายปารากวัยเปลี่ยนไปใช้เบอร์ 35 แทนโดยมีภาพหลุดจากห้องแต่งตัวสโมสรแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ดูเหมือนว่าแฟนบอลแมนยูจะปักใจเชื่อว่าเบนจามินเซโก้กองหน้าคนใหม่ของแมนยูจะได้เสื้อหมายเลข 30 สมปรารถนาหลังมีภาพปรากฏในสื่อโซเชียลว่าเลออนกองหลังคนใหม่ของสโมสรยอมที่จะเปลี่ยนไปใช้เสื้อหมายเลข 35 แทนโดยที่ตัวของเบนจามินเซโก้ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเกมอุ่นเครื่องนัดบู๊กับฟิออเรติน่าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดโดยสมัยค้าแข่งกับแอร์เบไลซิกตัวของเซโก้สวมเสื้อหมายเลข 30 แต่การย้ายสู่แมนยูของเขาทำให้เกิดคำถามนะครับเนื่องจากเลออนแบ็กซ้ายวัย 18 ปีเลือกสวมเสื้อหมายเลข 30 หลังย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีมีการตั้งข้อสังเกตเช่นกันว่าตัวของเลออนอาจยอมเปลี่ยนเบอร์เสื้อให้กับเพื่อนใหม่ก็เป็นได้และในที่สุดก็มีภาพเสื้อแมนยูหมายเลข 35 แขวนอยู่ในห้องแต่งตัวของทีมปีศาจแดงโดยมีชื่อของเลออนปักอยู่แม้ว่าในเบื้องต้นแมนยูจะยังไม่ได้ประกาศเบอร์เสื้อของเซโก้อย่างเป็นทางการก็ตามก็หวังว่าย้ายมาแล้วจะยิงกระจายนะครับสำหรับเบนจามินเซโก้ยิ่งได้เบอร์เสื้อตัวเก่งแล้วด้วยก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าตัวไม่น้อยแต่ดูเหมือนว่าเสื้อเบอร์ 9 ก็น่าจะว่างลงนะครับเนื่องจากลาสมุสฮอยลุนจะย้ายออกจากทีมและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 10 สิงหาคมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ